นะครับก็ พระสงฆ์ตามรายนามนะครับมี 20 รูปและที่มาด้วยจิตนะครับมาด้วยใจที่มาช่วยงานนะครับพระคุณเจ้า แล้วก็พระคุณเจ้าที่มาร่วมงานนะครับก็มีอีก มีเยอะมากเลยนะตอนนี้นะก็สังเกตนะครับ
เย่เลยเท่นะ พ่อจับมือไว้
ว่าไงเพื่อน
ขึ้นไป ข้างบนกับเราเนอะแป๊บเดียว
ทำอะไรอ่ะ
ไปหาพระอาจารย์
พระอาจารย์สุพลนะ
ไม่ใช่ หลวงพ่อ ที่กาฬสินธุ์
ฮะ